สุขสบายดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็ออกทำงานครับ นี่ครับ รถบดครับ รถบด รถบดจะออกทำงาน ตาบ่มึนอีหลีเด้อเนาะ ขับรถเนี่ย โอ้ย บักอ้วนครับ บักสาขากันชนครับ ขับคันใดชิบหายคันนั้นครับ บักอ้วน เขาเกิดมาเพื่อคำผานครับ จับอิหยังอันนั้นพังเบิด ท้าวคำผานครับ เถ้าแก่ใหญ่มาแล้วครับ เถ้าแก่รถบดครับ อัน ผู้ใดอยากจ่อยอยากผอมก็ติดต่อได้ครับ รถบด รีดให้เหลือแต่อันนี้ก็ได้ครับ จักมื้อแล้วบ่ได้ปลุกเสกเป็นเดือนล่ะ ซื้อมาบ่ทันเฮ็ดงานได้ บ่มือ พอหมื่นอยู่
เฮ้ย ลงทีละ
ลง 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 ลงมาให้เบิด มันฮ้อน พุ่นน่ะ
ติดบ่เนาะ
แต่ลงมา ติดครับ ต้องใช้ระดับอาจารย์มาปลุกเสกครับ
ติดไม่ติด
ของมีคู่ครับ
รถเก๋งเขาออกมา ฮะ
โอ้ ไอ้ยา ทีเดียวติดเลยว่ะ ไม่รู้ว่าจะวิ่งขึ้นเทรลเลอร์ได้หรือเปล่านะครับ ก็เอาง่ายๆ งานที่ทำเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวแล้วครับ งานหลวงครับ เอาให้แสดงเฉยๆ ครับ ยังสิล็อกอิหยังปานนั้น แล่นเหยียบรถ รถเกรดเดอร์ก็ไปเกรดรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเรารอไปบด เราไปวิ่งเล่นเอาตังค์เฉยๆครับ พี่น้องคู่แฝดครับ หาเสือกันยาวให้อายใส่นะ อายมูใส่เสือ ต้องเช็ครถกันครับ ซื้อมา150,000พี่น้องเอ้ย ไปอยากได้เมาตัวด้วยนี่ อันนี้ก็เป็นงานเส้นสุดท้ายครับก็คือหมดทางเส้นนี้ก็ จอดตลอดชีวิตครับ ใครสนใจมาเอาได้ครับ ซื้อมา150,000ครับ ขาย160,000ครับเอากำไร ปลุกเสกให้เรียบร้อยครับ
ขึ้นได้ ไว้
ไม่รู้ว่าจะมีแรงวิ่งขึ้นเทเลอร์หรือเปล่า อ่ะไหวไม่ไหวครับลองดูครับ โอ้เขาข้านขึ้นเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมืน เออพี่น้องมือละหมื่นครับ ตอนนี้กำลังเที่ยงกว่าสิออกไปเฮ็ดงานมือละหมื่น น้ำมันเพิ่นพอ200พุ่นนี่ เรียบร้อยครับ โอ้ส้นโอ้ส้น โอ้ส้นโอ้โอ้ เฮ้ยมึงบอกไม่เก่ามึงอะ ไม่เก่ามึงอยู่หุ่นนี่เลย ลวง
เดี๋ยวมาส่งที่
<laughs>
ตาย ก็มาพูดไอ้ต้องมาอยู่แล้วมึง นี่นะกูขอลงนะกู ก็จังว่า
แกตกใจ เลียนขึ้นเลียนลงอยู่ เอายกหางขึ้น ขึ้นปั๊มวะ เนี่ยครับเถ้าแก่รถบดครับ อึดเรื่องอึดเล่า <coughs> ปีหนึ่งมีงานอยู่ประมาณ3 มื้อครับ ปีหนึ่ง
น้องเหลือเรื่องที่
เฮ็ดงานสามเส้นครับได้ทุนขึ้นครับ
ไปทุนค่าขั้นเหลือเขาแก่มากนะ
มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ก็นู่นเกียร์เดอร์จอดพักกินข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอารถบดลงแล้วครับ รถบดเพื่อกระซ้ำกระป๋องนี่ เจียวลงเห็นหยามันอยู่ทึ่งนั่นน่ะไว้นั่นแหละขับลงเลย
เข้ามาหน่อยได้พอ พี่เอ็มจะทำเป็นไหมครับ
รถมันก็ได้รถบริษัทมา
ไม่ได้เครื่องเลยว่ะ
ดูเหมือนขับง่ายนะครับขับยากนะครับ มัน สั่งเลี้ยวล้อหลัง
อ๋อ
ไปครับเดี๋ยวทำการแสดงต่อครับ
รถไฟเขียว อะไรดี